สวัสดีก่อน
ครับพี่น้อง สวยเลยครับ นี่ครับพี่น้อง งาม มีสามดอกเลยครับ เห็ดหยังหนึ่งคือแดงงาม
ผึ้งแดง สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายจ้ะ
ครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ครับ วันนี้ก็พอกับช่องวินวินคนหากินแหลกนะครับเนาะในเสาร์วัน เสาร์ที่17กรกฎาคม2564ครับน้องหนึ่ง สวัสดีไปยังภูเขามาเบิ่งทั่วโลกนำเนาะครับเนาะ เห็ดระโงกขาวหรือยังน้องหนึ่ง
ขาวจ้ะ
นะครับ เริ่มต้นนะครับเนาะ สองไข่ครับ นะครับบาน ไข่เห็ดระโงกขาวหรือมาเห็ดระโงกเหลือง นะครับ จุ่มงามๆเลยครับนี่ เห็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งแดงขาลายพี่น้อง
ครับเอาเห็ดระโงกเหลืองแล้วก็มาเห็ดผึ้งแดงขาลายนะครับเนาะ ดอกจุ่มงามอยู่ครับ จุ่มงามเลยนะครับพี่น้อง งามบ่น้องหนึ่ง
งามจ้างาม
พี่น้องบ้าน
เมื่อวานบ่ได้ขึ้นมาเนาะ
เมื่อวานบ่ได้มาครับพี่น้อง เมื่อวานไปป่าบ้านน้องจองห้องไห้นะครับ วันนี้มองได้พี่น้องก็ ถามเบิ่งถ่ายคลิปนะครับเนาะ เพราะว่า บอกถ่ายคลิปนะครับเพื่อพี่น้อง ช่วงนี้ลุ้นเฮ็ดเป็นน้ำกันก่อนครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ เอาเฮ็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยเห็ดผึ้งเขาดงเนาะจ้ะจะเป็นใหญ่คัก
บานนะครับนี่นะลักษณะบานมัน ไปเฮ็ดเสือได้สบายเลยครับมันแก้จัดเลยครับ เอาพี่น้อง เอาเฮ็ด ผึ้งเขาดงบานแล้วมาเอา ระโงกเหลืองครับ จีมหนึ่งหนึ่งจีม
เอ้าขาเนาะพี่น้องโอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ไข่หนึ่งอยู่พี่ครับ
ไข่บักใหญ่
แม่นระโงกเหลืองบ่
แม่นดิ
ไปเอาเห็ดผึ้งแดงพี่น้องบ้าน นะครับเห็ดผึ้งแดงครับ เบื้องหลังมันเบิ่งนี่ครับ ผึ้งข้าวดงบานครับพี่น้องอีกดอกหนึ่งครับ ผึ้งข้าวสีชมพูครับบาน
ปุ้ยงามคัก
นี่แหละในบรรดาเห็ดเผิงเห็ดชนิดนี่แหละครับเอาทองให้พี่น้องมึงนี่ เห็ดชนิดละแซ่บกว่าหมู่ครับตอนผมกินมานะครับพี่น้อง
ไปบ้านนี้สิพาไปเอาไข่ห่าน
พี่น้องเห็นบ่ครับบาน
มือติละจ้ะห่านอีหลี
ละโงกเหลืองหยัก
ละงูขาว
ขาวบ่
ขาวนี่
ละโงกดงนั่นแหล้วนะครับ เกิดในดงครับมันเลยไข่ใหญ่
ติละพี่น้องเอ้ย
นี่แหละครับคันบ่เคลียร์บ่หยังมันก็ ใบไม้ปกมันอุดมสมบูรณ์นะครับดอกใหญ่คันเคลียร์แล้วก็แดงเลยเด้ครับ พี่น้องอีกครับ ย้ายกันมาเลยครับนี่ เริ่มเป็นไข่แล้วเนาะ มันงขาวแม่นบ่
แม่นจ้ะ
นะครับ 3-4 ไข่ครับเดี๋ยวก็พอหมู่ใหญ่ครับมื้อนี้ มันหมานแน่เนาะมื้อนี้เนาะเห็ดปวกครับ พี่น้องปวกขาวครับปวกขาวใหญ่ เอาเห็ดปวกแล้วมาเอา
เหลืองจ้า
ปวกเหลืองมาตัวนี้
จ้ะ ละโงกสีส้มพี่น้องเพราะมันก็บ่แม่นเหลืองดอกสีส้ม
อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง กระด้งครับพี่น้องมัน บนทองยังขาวบ่นี่แหละครับ งามบ่หนึ่งหนึ่ง
งามจังอะ
เพิ่งกระด้งแล้วมาเพิ่งแดงครับบาน นะครับ เพิ่งขาลายครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ จุ่มงามเลยครับเนาะ อีกดอกหนึ่งครับ อ้อๆเลยดอกนี้ ครับพี่น้อง งูเหลืองครับ จักจูมหนึ่ง
สามจูมจะบานหนึ่ง
สี่อยู่แม่นบ่
เฮ้ยสามจูมกับอีกบานเดียว
มันตัวนี้ขามันเนาะ นั่งถ่ายยังนั่นหนึ่งมัน
โอ้ยพี่น้องเนี่ยจ้ะ เอาซ้ำนี่ก่อน ไปกันก่อนเนาะ
จีมเป็นจีมครับบาน งวกสมมาน้องหนึ่ง
โงกสีสมเลยจ้ะพี่น้อง งามแห้งจ้ะ
นะครับพี่น้องเนาะ อีกดอกหนึ่งครับ จักจูมหนึ่ง
ห่วยบ่ได้นับด้วยพี่น้องบัดนี้ ข้ามวนอยู่
เดี๋ยวนะครับ เอาพี่น้องอยู่ไกลๆกันเลยได้กับเห็ดระโงกนี่ครับ ยังอีกอยู่ปะ
เอาหัวหลุดพี่น้อง
ยังอีกอยู่ปะ
ยังอีกยังอีก
อีกจักดอกหนึ่ง
สองดอกพี่น้องข้างหน้าอีกดอกหนึง
นะครับพี่น้อง เก็บแบบใจเย็นเลยมื้อนี้นะครับเนาะ เพิ่งดำแล้วมาเพิ่งแดงพี่น้อง แบบสวยๆเลยนะครับ เพิ่งขาลายครับพี่น้องมัน จักดอกหนึ่งอย่างนี้
สี่ดอกค่ะมอง
ถือแดดนะครับย้อนแสงมาจักคือ
นี่จ้ะ
ดอกงามๆเลยนะครับ ดอกหนึ่งครับวู้สารพัดเห็ดเลยมัน เก็บเป็นเก็บเลยน้องหนึ่งครับ นี่จักดอกน้องหนึ่ง
สี่ดอกคือกันจ้ะ นี่แหละค่ะ
เดี๋ยวขัดอีกก่อนนะครับเพื่อความคมชัดนะครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้ เพชรเสือมันวะ เห็ดหยังหนึ่งหนึ่งก็แดงงามเลย
ผึ้งแดงจ้า
แดงขาลายนะครับ สองดอกพี่น้อง
ขาลายจ้า
จักดอกก็หมูนี่
มีหาดอกจ้า
อยู่พุ่นอีกเนาะครับ เก็บไปสองละสามสี่ ครับพี่น้องดอกหนึ่ง เก็บเป็นหมูเป็นหมูเลยมื้อนี้ครับ
ผึ้งข้ามดอกหนึ่ง
เอาเห็ดผึ้งข้ามอีกครับผึ้งข้ามครับหรือว่าผึ้งแดงใหญ่ครับ งอกแดงมาหนึ่ง
จ้าสามจูมจ้ะ
หรือว่าระโงกดงนะครับ จุ่มหนึ่งขึ้นล่าพี่น้องเห็นบ่ครับ สามจุ่มงามนะครับ
งามเลยจ้าเห็ดผึ้งข้าวดงจ้ะ
พี่น้อง
ผึ้งดำ
พออีกหมู่หนึ่งครับ จักดอกหนึ่ง
อุ้ยหลายดอกอยู่พี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง ย่างอีกครับพี่น้องย่างอีก
จูมสวยๆเลยจ้ะ
ครับ อาจจะชัดนิ่งๆเพราะพี่น้องยังสิบ่ตาลายครับ
นี่อีกดอกนึง
นี่ลายดอกเติบนะครับเนาะ เฮ็ดหยังดอกนิดหน่อยอยู่นั่น
เพิ่งเขาพี่น้องตัวนี้โอ้ยบ่เห็นเพิ่นมันหน่อยหลาย
อันนี้ดอกหนึ่งเฮ็ดหยัง
โอ้
เพิ่งเขาคือกัน
แม่น
เฮ็ดเพิ่งดำอีกครับจูมงามเลยนะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หมู่นี้ใหญ่เติบนะครับพวก ไปน้องหนึ่งเก็บเลย นี่ครับเอาดอกนี้ก่อนเด้อ เพิ่งดำดอกสวยๆเลยครับ เป็นหมู่เป็นหมู่เลยครับเฮ็ดมื้อนี้ มาหม่องนี้บ่เคยผิดหวังครับหม่องใดก็ถ้าเบิ่งถ่ายคลิปนะครับเนาะถ้าฟังเบิ่ง มามื้อนี้ผมมาไม้ใดครับ อีกดอกหนึ่งจุ่มงามๆครับ
เกิดนำกันเลยพี่น้อง
เพิ่งยังมันเป็น
เพิ่งหอมจ้ะตัวนี้
ย่างอีกเลยพี่น้อง หมุนหน้าหมุนหลังคือกันละมื้อนี้ครับ พี่น้อง
เพิ่งหอมจ้ะ เพิ่งดำก็มีพี่น้องเกิดนำกัน
มันมือเลยน้องหนึ่งมื้อนี้ ครับพี่น้องดอกหนึ่งงามๆเลยนะครับเนาะ เฮ็ดเฮียงน้องหนึ่ง
เฮ็ดเพิ่งเขาดงพี่น้อง
แล้วจะเป็ดเสือนะครับนี่ ส่งให้พี่น้องเฮ็ดเสือครับ เมื่อวานก็ส่งไปละสองเจ้านะครับเนาะ ตานี่ครับ ดำสนิทเลยครับแต่ว่าขาขาวครับเฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
เขาหน่อยจ้ะพี่น้อง
ตอนนี้เพิ่งเข้าดงครับ ออกจากเพิ่งเข้าหน่อยมาว่างั้น มีอีกอยู่ทางหลังครับครับพี่น้อง
เขาดงพี่น้อง
อีกดอกหนึ่งครับ เพิ่งข้าวดง พี่น้องเห็นบ่ คือขาดำทีดอกนี้
งามจ้ะพี่
ท้องขาวบ่ง่ายเบิ่ง
โอ
โอ้แมนครั้บแมน
สวยๆเลยจ้ะ เห็นเขาสีชมพูจ้ะ
มาไม้นี้มีเห็ดสารพัดอีหลีครับพี่น้องครับ ผึ้งข้าวดงครับเอาเห็ดผึ้งข้าวสีชมพูแล้วครับ อีกดอกหนึงครับงามๆเลยครับ ผึ้งข้าวดง ผู้ใดได้ชิมเลยคือสิ แซ่บอยู่ครับเห็ดชนิดนี้ครับ อีกดอกหนึงครับ ผึ้งข้าวดงมาตรงนึง
แม่นจ้ะ
เอาเห็ดเผิงยังตรงนึงมา
เพิ่งเขาแค้นพี่น้อง
เบิ่งทองเบิ่งแล้วมันแตกต่างกันบ่
เด้
ทองสีขาวๆหลังสีน้ำตาลครับ รสชาติเป็นจังได
รสชาติก็แซ่บคือกันจ้ะ ตัวนี้สองดอก
ทำมาหากินสองคนนี่แหละครับช่วงนี้ครับ ในช่วงวิกฤตนะครับพี่น้องสภาพป่าก็ได้ เพิ่งเขาแค่นอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ท้องคือเป็นแนวนั้น แมงจอบ่
แม่งจอพี่น้อง
เห็ดเสือครับครับพี่น้องเพิ่งเขาแค่นจูมมันนะครับเนาะ ลักษณะแนวนี้แหละครับ เห็ดแห้งหนึ่ง
ผึ้งข้ามจ้ะ
อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกแดงๆงามๆเลยนะครับ เห็ดแห้งหนึ่ง
ผึ้งข้าวดงพี่น้องมึงเด้อ กีบเอาคือเห็ดตะงู
ขาใหญ่ดอกงามขนาดครับ พี่น้อง
โอ้ยพี่น้องไอ้ค่ะ
ข้าวดงครับ หมู่หนึ่งนะครับนะ อยู่คนนี้ครับ อีกสองนะครับแปดเลยครับ ครับหลายเติบแล้วครับ ผมอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เออเลยครับ ครับพี่น้องดอกงามเลยครับเนาะ ครับ ขอมูอีกแล้วครับมื้อนี้ อีกครับพี่น้องดอกงามเลยครับ ครับพี่น้อง ดอกงามเลยนะครับ เป็นไข่พี่น้อง น้องหนึ่งมาประทันผมเก็บก่อน ครับพี่น้อง บานแล้วน้องหนึ่ง
บ้านก็บ่เป็นหยังพี่น้อง งามคือเก่าจ้ะ
ครับ เอาอีกครับพี่น้อง นี่จักดอกหนึ่ง
ได้ทั้งสองอยู่จ้ะงามอยู่ได้พี่น้องมันแข็งอยู่จ้ะ
นี่ครับ เบิ่งท้องมันเนี่ยครับมันแก่ ครับพี่น้อง ตัวนี้จูมงามนี่นะครับ นี่ครับนี่บ้านครับบ้านตัวแข็งงามนี่นะครับ อ้าวเก็บเป็นงูมันเลยมื้อนี้น้องหนึ่ง
ให้ทุกทีก่อน
บานใส่บานไว้นะครับเนาะ จูมใส่จูมครับ
งามอยู่งาม
ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ แก่แล้ววันน้องหนึ่งนี่ หงายท้องมึง โอ้แก่แล้วครับแต่ท้องสีน้ำตาลครับ ครับพี่น้องอีกดอกหนึ่ง เกือบเหยียบครับ มันหลีตาแห่งท้องขาวอยู่ตัวนี้
ขาว
ก็ขาวอยู่ครับยังอ่อๆอยู่พี่น้องครับ ดอกนี้ยังอ่อๆอยู่ครับ พี่น้องอีกดอกหนึ่ง เบิ่งดีๆนะพี่น้องธรรมหาครับ หลังมันวิวัฒนาการใส่กับธรรมชาติดีแห่งครับ เห็นบ่พี่น้องครับ
พางตูขนาด
ครับพี่น้องอีกดอกหนึ่ง ให้เบิ่งความใหญ่ของดอกครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือเลยครับนี่แหละครับดอกบานมัน แก่แล้วเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาเห็ดเสือให้พี่น้องเห็ดเสือนะครับเนาะ ดำพี่น้อง ออกแซมกันเลยครับ เอาพี่น้องดอกงามๆเลยครับ อีกดอกหนึ่งนะครับที่ตั้งราคางผมนี่กับผมนั่งหันครับพี่น้อง ทองยังขาวว่าหนึ่ง
ยังอยู่จ้า
ทองขาวหรือทองลายแล้ว
ปึ๊บ
โอ้ยังขาวจั่วอยู่ครับ เยี่ยงกันมาอีกครับสองดอก ดอกงามอยู่นะครับเนาะ ผึ้งข้าวดง ไก่เต็มตาแล้วครับไปลุ้นกันต่อพี่น้องครับ เห็ดหยังหนึ่งคือแดงงาม
เห็ดผึ่งแดงขาลายจ้า
ออกดงเดียวกันเลยครับข้างๆกันกับผึ้งข้าวดง พี่น้อง มีสามดอกด้วยครับเดี๋ยวจะเก็บทีละดอกนะครับพี่น้อง ดอกที่สองครับ จูมงามเลยนะครับเนาะ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง หาเบิ่งอีกครับเพราะว่าหาเบิ่งบ่ทันดีนะครับเนาะ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง
สวยๆเลยจ้า
ย่างอีกครับย่างอีก สวยๆเลยครับ ทองขาวบ่
บูสุดยอดพี่น้อง
ขาวจั๊วะครับ อ๋อพี่น้องเต็มแล้วครับตา หากว่าเต็มแห้งหากันต่อไปอีกครับอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ทองยังขาวๆอยู่ปะ เพิ่งเขาดงละเฮ็ดหยังบานี้
น้องโงกเหลืองพี่น้อง
เอาอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งนะครับพี่น้อง งูเหลืองแล้วมาละงูขาวครับมัน คนนี้พี่น้อง โอ้ ดอกหนึ่งมาสูนกล่องครับ สามไข่ ฝนกระซอแซมาอีกแล้วครับตอนนี้ครับ พี่น้องมานั่งทานน้องหนึ่งอยู่ใต้ ห่มบะค่ายเขาครับนี่ครับบะค่ายเขา เรียกว่าเงาะปลานะครับเพิ่นเอิ้นลังเทือครับนี่ครับ วันศุกร์นะครับ เป็นไงน้องหนึ่งเฮ็ดเฮามื้อนี้
สองตาพี่น้อง แยกจูมตัวนี้จูมจ้ะนี่ ตัวนี้บาน
นี่นะครับมีเฮ็ดหยังแหน่จูมนี่
หลายแต่เฮ็ดผึ่งเขาดงจ้ะมันนี่
ละโงกก็มีแหน่
ละโงกก็มีแน่
เพิ่งดำ เพิ่งทั่วไปแล้วนะครับเนาะ ตัวนี้เฮ็ดเสือครับ คือเฮ็ดบานนะครับ เพิ่งเขาดงบานนะครับเนาะ เป็นเสือนี่แหละครับ มาทานที่เก่าครับวันนี้ครับ มาทานวินวินคนหากินแหลกเหมือนเดิมเบิ่งดอกเฮ็ดพี่น้อง
มึงที่ละพี่น้องมึงแน่ให้โซ่แน่เถอะอ้าวพุ่น
แกงแสบจะได้ครับพี่น้อง
โอ้ ย
อ่ะบอกกับพ่อพี่น้องนี่
สวัสดีเนาะจ้ะเนาะคลิปหน้าจังพอกันใหม่จ้ะ
ฝนก็สิมาแล้วเนาะครับ
<laughs> ฝนกำลังลิ่นจ้ะ
ไปคุยกับผมครับบ้านพี่น้อง นี่แล้วนะครับเฮ็ดของเฮาพ่อแม่พี่น้องครับ พิกัดมาเก็บเฮ็ดมื้อนี้ก็ ภูจองนะครับเนาะบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ขึ้นมาก็มาจอดรถเส้นพระลานแอวขันแหละครับ มาทางทิศตะวันออกเลยนะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ถ้าถูกใจพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำครับสำหรับผู้ติดตามผู้ติดตามอยู่แล้วขอขอบคุณนะครับเนาะ สำหรับแรงกำลังใจนะครับเนาะทุกท่านที่มีให้ช่องเงินวินค้นหากินแหลกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ